สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 นะครับ ผมนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำการอัปเดตราคานะครับอลูมิเนียมทองแดงนะครับ แล้วก็พวกโลหะต่างๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีพวกเศษเหล็กแล้วก็พวกกระดาษพลาสติกนะครับ เป็นพวกอลูมิเนียมทองแดงนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก่อนหน้าผมได้เคยอัปเดตไปแล้ว แต่ก็เมื่อประมาณ 5 เดือนที่แล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็เป็นช่วงใกล้กับสิ้นปีนะครับ ทางร้านนะครับก็ได้มีการปรับขึ้นราคานะครับหลายครั้งนะครับ แล้วล่าสุดนะครับราคาเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ แต่อันดับแรกเลยนะครับ ราคานี้นะครับไม่สามารถใช้อ้างอิงได้กับทุกร้านนะครับ เพราะว่าแต่ละที่แต่ละร้านนะครับ ราคาไม่เท่ากันนะครับ เป็นเพียงราคาข้างต้นที่ผมได้นำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมนะครับ ได้รับทราบเพียงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หมวดแรกกันเลยครับ ก็จะเป็นหมวดของทองแดงครับ ทองแดงนะครับ ราคาอันดับที่1นะครับ ก็จะเป็นทองแดงปอกนะครับ ราคากิโลละ 221 บาทนะครับ ก็คือเป็นทองแดงปอกสวยนะครับ รองลงมานะครับก็จะเป็นทองแดงช็อตนะครับ ก็คือเป็นทองแดงปอกนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นทองแดงที่ช็อตแล้วก็ดำนะครับ อยู่ที่ 211 บาทนะครับ ต่อกิโล ต่อมานะครับลำดับที่3นะครับ ทองแดงใหญ่นะครับ หรือแดงแป๊บนะครับ ก็คือเป็นท่อแอร์หรือทองแดงเส้นใหญ่ที่เรานำมาเผานะครับ อยู่ที่กิโลละ 196 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นทองแดงเส้นเล็กนะครับ หรือพวกทองแดงมอเตอร์ ทองแดงสายฝอยต่างๆนะครับ กิโลกรัมนะครับอยู่ที่100กับ93 บาทนะครับ แล้วรองลงมานะครับลำดับที่5นะครับเป็นขี้กึงทองแดงหรือทองแดงบางนะครับ อยู่ที่กิโลละ 122 บาทครับ แล้วจากทองแดงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูหมวดต่อไปนะครับ เป็นหมวดของทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองหนานะครับ หรือไวคัตนะครับ อยู่ที่กิโลละ 126 บาทนะครับ รองลงมานะครับก็จะเป็นทองเหลืองบาง หรือทองเหลืองหม้อน้ำนะครับ กิโลนะครับอยู่ที่ 111 บาทนะครับลำดับที่3นะครับทองเหลืองชุบครับ100กับ21 บาทนะครับ อันนี้จะแพงกว่าทองเหลืองบางนะ แล้วก็ถัดลงมานะครับลำดับที่4นะครับขี้กึงทองเหลืองครับกิโลละ 80 บาทนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ดูกันต่อเลยนะครับกับตะกั่วนะครับ ตะกั่วลำดับที่1นะครับตะกั่วอ่อน 42 บาทครับ ตะกั่วแข็งนะครับ 36 บาท แล้วหมวดต่อไปนะครับที่เราจะมาดูกันนะครับ ก็จะเป็นของสแตนเลสครับสแตนเลสเกรด304นะครับอยู่ที่กิโลละ 37 บาทครับ เลสดูดติดนะครับ หรือที่เขาชอบเรียกกันว่าเลสปลอมนะครับกิโลละ 9 บาทนะครับ ส่วนสแตนเลสที่ดูดไม่ติด แล้วก็เป็นสแตนเลสปลอมเหมือนกันเขาก็จะเรียกสแตนเลสปลอมนะครับ เป็นเกรด202ครับกิโลละ 10 บาท สเตนเลส304เนี่ยพอเราใช้น้ำยาเช็คเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะครับแต่สเตนเลส202เนี่ยจะเป็นพอใช้น้ำยาแตะแล้วเนี่ยจะกลายเป็นสีแดงนะครับสเตนเลสติดตะกั่วนะครับก็อยู่ที่กิโลละ30 บาท เกรดสเตนเลสนะครับ301นะครับอยู่30 บาทแล้วก็สเตนเลสที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับก็30 บาทเช่นกันครับแล้วก็ลำดับที่7ครับขี้กลึงสเตนเลสครับกิโลละ20 บาทครับ แล้วเราถัดจากสเตนเลสไปแล้วนะครับก็จะเหลือเป็นหมวดอลูมิเนียมครับอลูมิเนียมเนี่ย แผ่นมันค่อนข้างจะมีหลายลำดับครับมันมี18ลำดับนะครับในนี้ผมแบ่ง10ลำดับแรกก่อนแล้วกันนะครับลำดับที่1เลยนะครับก็จะเป็นสายนะครับสายอลูมิเนียมไฟครับหรือเป็นสายไฟอลูมิเนียมนั่นเองนะครับกิโลละ53 บาทครับแล้วก็ลำดับที่2นะครับอลูมิเนียมฉากนะครับไม่ติดสีก็คือเป็นอลูมิเนียมฉากที่ใหม่นะครับกิโลละ46 บาทครับอลูมิเนียมปั๊มหนานะครับ กิโลละ44 บาทนะครับอลูมิเนียมฉาก นะครับติดสีก็อาจจะมีการสกปรกอะไรแบบนี้นะครับ43 บาทครับ43 บาทลำดับที่4นะครับลำดับที่5ครับอลูมิเนียมแผ่นเพจนะครับอยู่ที่44 บาทนะครับอลูมิเนียมบางนะครับก็คืออลูมิเนียมหม้อทั่วไปนะครับ43 บาท ถัดมาเลยครับลำดับที่7อลูมิเนียมหล่อนะครับ43 บาทอลูมิเนียมหล่อใหม่นะครับเกรด A นะครับอยู่ที่46 บาทครับอลูมิเนียมนะครับ ขี้กลึงนะครับอยู่ที่กิโลละ24 บาทครับแล้วก็ลำดับที่10นะครับอลูมิเนียมกระป๋องครับหรือเศษกระป๋องนะครับอยู่ที่38 บาทครับ แล้วทีนี้เราก็มาต่อกันที่ลำดับที่11ต่อเลยนะครับลำดับที่11ครับกระทะครับอลูมิเนียมกระทะนะครับก็คือเป็นอลูมิเนียมหล่อที่ติดเหล็กนะครับ27 บาทครับลำดับที่12ครับมูลี่ครับกิโลละ22 บาทฝาจุกแกะนะครับก็คือฝาเครื่องดื่มต่างๆนะครับ แล้วเราแกะออกนะครับก็กิโลละ32 บาทครับอลูมิเนียมมุ้งลวดครับลำดับที่14 16 บาทอลูมิเนียมแอร์นะครับแอร์เนียมก็คือเป็นหม้อน้ำนะครับที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ32 บาทครับแล้วก็อลูมิเนียมแอร์ทองแดงนะครับอยู่ที่กิโลละ100กับ7บาทนะครับถ้าเกิดเป็นทองแดงท่อเล็กเนี่ยก็จะ95 บาทนะ แล้วก็แอร์ไส้ทองแดงเหมือนกันครับ อันนี้เขาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแอร์ไส้ทองแดง ชิ้นใหญ่มันจะเป็นชิ้นใหญ่นะครับกิโลละ45 บาทครับ3ชั้นขึ้นไปนะครับแล้วก็ล้อแม็กครับลำดับสุดท้ายลำดับที่18ครับกิโลละ49 บาท ก็ คลิปนี้นะครับผมก็ได้นำมาทำการอัปเดตก่อนที่จะเป็นช่วงปีใหม่นะครับเพราะเดี๋ยวปีใหม่ร้านก็จะปิดแล้วเดี๋ยวหลังปีใหม่ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็อาจจะมีการกลับมาถ้าราคาผันผวนยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับมาอัปเดตกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับประมาณช่วง ช่วงกลางๆเดือนมกราของปีหน้าแล้วกันนะครับ ปี 64 นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ราคานะครับผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่สามารถใช้อ้างอิงได้กับทุกร้านนะครับ เพราะว่าแต่ละที่แต่ละร้านไม่เท่ากันนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ประมาณเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ